สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ห้อง lotto VIP นะคะ ก็สูตรก็จะใช้ร้อยบนบวกห้านะคะ เข้าตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบหก จนถึงรอบปัจจุบันรอบที่ หกสิบ รอลุ้นรอบที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็มาลุยกันเลยนะ สูตรก็คือร้อยบนนะคะ ร้อยบนบวกห้า เอาเริ่มที่สูตรเข้าเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ ทันท่วงทีในการลงทุนเนาะ เอารอบที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เราจะลงทุนรอบที่ ห้าสิบเก้า เราจะเอารอบที่ ห้าสิบแปด มาคำนวณนะคะ สูตรร้อยบนบวกห้า ร้อยบนก็คือสองบวกห้าคือค่าคงที่ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะคะ รอบที่ ห้าสิบเก้า แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน เราจะเล่นปักสิบล่างนะคะ ก็คือกดล่างรูดหน้านะ ปักสิบล่างก็เอาเลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่งไปรูดนะคะ รอบที่ ห้าสิบเก้า ออกแปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า เล่นปักสิบล่างนะคะ ก็คือล่างรูดหน้าเลขแปดเข้านะคะ แปดเข้า ต่อไปรอบที่ หกสิบ เอารอบที่ ห้าสิบเก้า มาคำนวณ ร้อยบนก็คือศูนย์บวกค่าคงที่คือห้า ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ก็นับให้ได้ห้าจำนวนก็ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบที่ หกสิบ ออก หก สาม เจ็ด แปด แปด นะคะ เล่นปักสิบล่าง แปด เข้านะคะ สูตรปักนี้ข้อดีก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลอย่างเช่น แปด แปด นะคะ อย่างเช่น เจ็ด เจ็ด เนี่ยก็ก็เบิ้ลเหมือนกัน ถ้าถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือสูตรสูตรปักเนี่ยจะจะได้ไม่หลุดนะ แต่ถ้าเป็นแบบวินถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลไว้ เราก็จะหลุดนะคะ อันนี้คือข้อดีของปักนะคะ แอดก็เลยจะชอบ ลงสูตรลงคลิปแบบปักให้กับสมาชิกได้ดูกันนะคะ รอบที่ หกสิบเอ็ด นะเอารอบที่ หกสิบ มาคำนวณร้อยบนก็คือหกบวกค่าคงที่คือห้า หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดแล้วก็เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งมานับเพิ่มนะคะนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนเอาห้าจำนวนนี้ไปเล่นปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะ ก็เรารู้รอบที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็เข้ายาวๆและตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบหก นะคะ เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบแล้วนะคะ ก็คือให้สูตรเข้าสามรอบติดแล้วค่อยลงทุนนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังของแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ